สถานีปฐมพยาบาลเบื้องต้นเป็นยังไง
Let's go!
การจับผู้ป่วยไว้ใน
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีที่หนึ่ง
หัวข้อ ซี พี อาร์ ไปเบิ้ง ชื่ออะไรครับ
กับผมนสทชันพัฒน์ครับ
ซี พี อาร์ และการช่วยเหลือผู้ป่วยเบื้องต้นเป็นอย่างไรครับ
การ ซี พี อาร์ นะครับหรือการ Cardio Pulmonary Resuscitation นะครับคือการช่วยเหลือผู้ป่วยที่อยู่ในสภาวะที่หัวใจล้มเหลวหรือว่าหัวใจหยุดเต้นให้กลับมามีชีพจรดังเดิมครับ
พวกเราอยากรู้ว่า เอ อี ดี คืออะไรครับ
เอ อี ดี นะครับก็คือเครื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดพกพานะครับที่มีขีดความสามารถในการวินิจฉัยสภาวะการเต้นที่ผิดจังหวะของหัวใจนะครับและสามารถให้การรักษาได้ด้วยการช็อตกระตุกหัวใจด้วยไฟฟ้าครับภาษาอังกฤษก็คือ Automatic External Defibrillator ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีที่สองการช่วยเหลือผู้ป่วยการเข้าเฝือกและการห้ามเลือดครับ
การห้ามเลือดเป็นอย่างไรครับ
การห้ามเลือดมีอยู่สามวิธีการนะครับหนึ่ง ใช้สายยางรัดใช้รัดแผลขนาดเล็ก ใช้รัดเหนือแผล เหนือแผลแผลโดนยิงรัดเหนือแผล แล้วถ้าเลือดยังไม่หยุดไหลจะใช้ผ้าแปะ ผ้านี้จะใช้ได้ประมาณห้าร้อยซีซี แล้วถ้าผ้ายังใช้ไม่ได้ผลขั้นตอนสุดท้ายคือ การขันชะน็อกการขันชะน็อก ขันสิบห้านาที ปล่อยสองนาทีครับ
ขอบคุณครับ
แล้วการใส่เฝือกนี่ทำยังไงได้บ้างครับ
วิธีการใส่เฝือกเบื้องต้นนะครับเราสามารถหาไม้หรืออะไรก็ตามที่มันแข็งๆเนี่ยมาทาบระหว่างท่อนแขนและใช้ผ้าเนี่ยมัดระหว่างท่อนไม้ทั้งสองท่อนนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้แบบ กระดูกเราเนี่ยเคลื่อนไหวไปมากกว่านี้เนาะ
สถานีที่สาม
การเคลื่อนย้ายผู้ป่วย
Let's go!
สอดเข้ามาเอาสอดปีเข้ามาสอดปีเข้ามาเอาวางลง
การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเป็นอย่างไรครับ
การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะครับจะทำโดยมีผู้บาดเจ็บหรือผู้ป่วยหนึ่งนายและให้คนยกจำนวนสี่นายปัจการวิบัตินะครับอ่า เมื่อยกผู้ป่วยขึ้นมาเสร็จจะให้ผู้ที่จะทำการยกประจำที่เอาเชิญเลยครับมา ประจำที่ด้านซ้ายด้านขวาเลยครับ เอาจากนั้นครูจะให้สัญญาณอึบ จำนวนสามครั้งเพื่อ ให้พร้อมเพรียงกันพร้อม อึบ
ขอบคุณครับ
ได้ประโยชน์อะไรจากฐานนี้บ้างครับ
ผมความรู้ที่ได้จากฐานนี้นะครับก็คือเรามีวิธีการในการสร้างเปลเพื่อขนส่งผู้ป่วยในสถานการณ์ที่มันคับขันจริงๆจากวัสดุที่เราหาได้ทั่วไปครับ
ครับผมจะเอาประโยชน์จากฐานนี้ไปทำอะไรบ้างผม
ครับก็ประโยชน์จากฐานนี้นะครับ เราสามารถเคลื่อนย้ายเพื่อนจากสถานที่ที่ไม่เอื้ออำนวยครับสามารถแบกเพื่อนไป ที่พักรักษาหรือ ที่ที่ปลอดภัยได้นะครับ ครับผม
ครับผมขอบคุณครับครับผม